ค่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่namnamshiอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสี่แยกลดยับนั่นเอง เอ่อ กิจกรรมนี้นะคะจะลดสูงสุดถึง เก้า เพชรเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะมีชุดใหม่เข้ามา สอง ชุดนะคะ ซึ่งก็คือผู้ชายผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีชุดเก่าอย่างเช่นชุดพี่ตูนหรือว่าเป็นชุดกระต่ายตรงนี้นะคะ อ่ะเราก็จะไปสุ่มกันดูนะคะว่าเราจะได้ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะหมดกับชุดผู้หญิงสีชมพูอันนี้ไปเท่าไหร่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้ากิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Wow.
ซึ่งนี่ก็คือชุดที่เราอยากได้นะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปชุดผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้มาเอาชุดผู้ชายด้วยเนาะ เพราะว่าเรามีงบแค่ สองร้อย กว่าเพชรนะคะทุกคน อ่ะ ชุดก็มีประมาณนี้เลย ตอนนี้เพชรเราก็มี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพชรนะคะ ซึ่งมาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อชุดผู้หญิงได้หรือไม่นะคะ และนี่ก็คือของทั้งหมดนะคะในกิจกรรมนี้เนาะ โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไหนดูสิจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ อือหือ ครั้งแรกก็มาเลยนะคะทุกคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ว่าเราอยากแบบว่า เออ ลองซื้อชุดอื่นไปด้วยนะคะทุกคนว่าแบบ อืม มันจะพอไหมนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ชุดสีชมพู เก้า เพชรนั่นเองเนาะ <laughs> อืม มาดูนะคะว่ามันจะถึง เก้า เพชรไหมนะสำหรับชุดผู้หญิงสีชมพูตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ เราก็จะ refresh หาเรื่อยๆนะคะ เราจะซื้อของแบบว่า อ่า ราคาน้อยๆนะคะ แล้วถ้ามันลด เก้า เพชรเมื่อไหร่เราจะเอาชุดตัวนี้ทันที เราจะไม่ซื้อชุดทีเดียวนะคะทุกคน ถ้าถามว่าทำไมนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> อืม เราก็แบบว่าเราอยากหมดกับชุดสีชมพูไปแค่แบบ เออ เก้า เพชรไง เออ อะไรประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เป็นการสุ่มไว้นะคะทุกคน อาจจะแปลกใจหน่อยว่า เอ๊ะ ทำไมเร่งความเร็วคลิปแล้วเสียงทำไมไม่เร่งด้วย ก็อันนี้นำมาพากย์ทีหลังนะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ เก้า เพชรนั่นเอง ซึ่งแบบ เก้า เพชรออกยากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อกล่องไอ้พวกราคาถูกๆไปก่อน แล้วก็ refresh หาไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อ่า ครั้งนี้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว จริงๆจะซื้อชุดเลยก็ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ไปค่ะ เราจะ refresh หาเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอของถูกนะคะ แล้วก็จะซื้อนะคะ แล้วก็จะมารอซื้อชุดทีเดียว เก้า เพชรไปเลย โอ้โห เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่คิดจะออก เก้า เพชรให้เลยหรือไงนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะ refresh หาไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะซื้อพวกกระโปรงไปก่อนนะคะ เพราะว่าแบบมันถูกกว่าชิ้นอื่นในนี้แล้ว โอเค สุ่มต่อไปนะคะ อืม ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คุ้มแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เพชรเรามีอยู่แค่ เจ็ดสิบเก้า เอง เราจะรอซื้อชุดแค่ เก้า เพชร ส่วนชิ้นส่วนอัพปืนนี่คุ้มนะคะ ซื้อไว้เลยก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นปืน เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันเนาะ เอาละก็ถึงเวลาโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของ เก้า เพชรของเรานั่นเอง โอเค แล้วเราก็ได้ชุดนี้มานะคะ เพียงในราคาแค่ สองร้อย กว่าเพชร พร้อมกับได้ของอื่นๆไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนลองไปใช้สูตรนี้กันได้เลยนะคะ ว่าแบบมันคุ้มมากๆเลย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
It's so cold outside.
Yeah.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
It's so cold outside.
Yeah.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.